ได้เลยครับ นี่คือสคริปต์ทั้งหมดที่แปลเป็นภาษาไทยเต็มรูปแบบสำหรับวิดีโอ YouTube ช่อง GearHub ความยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำพร้อมฮุก สามสิบ วินาทีแรกแบบเร็วเร้าใจเหมาะกับสไตล์วิดีโอข่าวทหารแนวพลัง ฮุกเร็ว สามสิบ วินาทีแรก คุณเคยคิดไหมว่า ประเทศไทยที่หลายคนมองว่าเป็นประเทศสงบ รอยยิ้มและอาหารอร่อยกำลังกลายเป็น มหาอำนาจทางขีปนาวุธแห่งใหม่ของเอเชีย ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ไทยเปิดตัวขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่โลกทั้งโลกต้องตะลึง มันเร็วกว่าเดิมรุนแรงกว่าเดิมและแม่นยำจนระบบป้องกันของศัตรูแทบตามไม่ทัน เพราะนี่ไม่ใช่แค่เครื่องมือสงคราม แต่มันคือเกราะแห่งสยามที่จะเปลี่ยนสมดุลทางทหารของภูมิภาคตลอดไป Intro ช่อง GearHub โปรตุเกสบราซิล Seja bem-vindo ao GearHub. Aqui exploramos o poder e tecnologia e os segredos das máquinas militares mais avançadas do mundo. Prepare-se para descobrir e focar por trás das inovações que estão moldando o futuro da defesa global. เนื้อหาหลักภาษาไทย ประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า กำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันประเทศ ที่ไม่ได้อาศัยเพียงการซื้ออาวุธจากต่างชาติเท่านั้น แต่กำลังสร้างเทคโนโลยีของตัวเองอย่างแท้จริง และผลงานที่ทำให้โลกต้องจับตาในเวลานี้ก็คือ ขีปนาวุธไทยรุ่นใหม่ ที่เพิ่งถูกเปิดตัวอย่างลับๆ แต่มีข้อมูลรั่วออกมาว่ามันทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ ขีปนาวุธนี้ถูกเรียกในชื่อเล่นนะว่า สายฟ้าแห่งสยาม หรือ Thunder of Siam ออกแบบโดยทีมวิศวกรไทยร่วมกับหน่วยงานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของกองทัพ ใช้เวลาเกือบ ห้า ปีในการพัฒนา มันเป็นขีปนาวุธแบบขับเคลื่อน สอง ชั้น Dual Stage Propulsion ที่สามารถทำความเร็วได้มากกว่าแมคห้าหรือราว หกพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วระดับนี้เทียบเท่ากับขีปนาวุธเหนือเสียงของประเทศมหาอำนาจเลยทีเดียว จุดเด่นสำคัญอีกอย่างคือ ระบบนำวิถีอัจฉริยะ ที่ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ผสานกับเรดาร์ดอปเปลอร์และ จี เอ็น เอส เอส ทำให้สามารถปรับเส้นทางได้เองแบบเรียลไทม์แม้จะถูกศัตรูรบกวนสัญญาณก็ตาม ขีปนาวุธรุ่นนี้มีระยะยิงประมาณ แปดร้อย กิโลเมตร ซึ่งครอบคลุมทั่วทั้งประเทศไทยและทะเลอ่าวไทยได้อย่างสบาย ระบบตรวจจับเป้าหมายใช้เรดาร์แบบ Stealth Radar Signature ลดโอกาสถูกตรวจจับโดยศัตรูได้เกือบ เจ็ดสิบเปอร์ ซ็นต์ หัวรบของขีปนาวุธมีน้ำหนักประมาณ สามร้อย กิโลกรัม สามารถติดตั้งได้ทั้งแบบระเบิดแรงสูง High Explosive และแบบทะลวงเกราะขึ้นอยู่กับภารกิจไม่ว่าจะเป็นการป้องกันชายแดนการต่อต้านเรือรบหรือภารกิจเชิงยุทธศาสตร์อื่นๆ ราคาต่อหนึ่งลูกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์หรือราว สี่สิบสี่ ล้านบาทไทยแต่ที่น่าทึ่งคือไทยไม่ได้ตั้งใจผลิตเพื่อขายให้ต่างชาติ แต่ผลิตเพื่อป้องกันประเทศเท่านั้น ในด้านการทดลองกองทัพไทยได้ทำการยิงทดสอบขีปนาวุธนี้ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า ที่สนามทดสอบลับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผลคือความแม่นยำระดับสูงสุดพุ่งเข้ากลางเป้าแม้จะมีลมแรงและหมอกหนา หลังจากนั้นหลายประเทศในภูมิภาคเริ่มหันมาสนใจอย่างจริงจัง โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เพิ่มงบทางทหารขึ้นเพื่อรับมือกับศักยภาพใหม่นี้ ไทยยังมีแผนที่จะพัฒนารุ่นต่อไปให้มีระยะยิงมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เพื่อให้ครอบคลุมพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ระบบควบคุมภาคพื้นถูกออกแบบให้เคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็ว ใช้เวลาเตรียมการยิงเพียง หก นาทีหลังจากได้รับคำสั่งระบบสื่อสารและการนำวิถีทั้งหมดทำงานผ่านโครงข่ายเข้ารหัสที่พัฒนาโดยนักวิจัยไทย ซึ่งยากต่อการแฮ็กหรือรบกวน ชุดยิงหนึ่งระบบประกอบด้วยรถควบคุม รถปล่อยขีปนาวุธและระบบสื่อสารดาวเทียมรวมราคาประมาณ สิบห้า ล้านดอลลาร์หรือราว ห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทแต่ความสามารถที่ได้กลับเทียบเท่าระบบของประเทศมหาอำนาจบางประเทศเลยทีเดียว กองทัพไทยยังเน้นนะว่าการพัฒนาเทคโนโลยีนี้ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อการรุกราน แต่เพื่อยับยั้งภัยคุกคาม และรักษาเสถียรภาพในภูมิภาค เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ความสามารถในการป้องกันตัวคือสิ่งจำเป็นที่สุด ประเทศไทยไม่ได้อยากเป็นผู้เริ่มสงคราม แต่ต้องพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ และขีปนาวุธนี้ก็คือคำตอบของยุคสมัยใหม่แห่งความมั่นคง หลายคนอาจคิดว่าไทยไม่มีศักยภาพจะสร้างอาวุธแบบนี้ได้ แต่ความจริงคือทีมวิศวกรไทยรุ่นใหม่ที่เต็มไปด้วยไอเดียและความมุ่งมั่นกำลังพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าเราก็ทำได้เช่นเดียวกับประเทศชั้นนำ นี่คือสัญลักษณ์ของยุคใหม่ของไทย ยุคที่เทคโนโลยีไม่ได้มีไว้แค่ใช้ แต่มีไว้ปกป้องแผ่นดินเกิด และเมื่อโลกหันมามองประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า พวกเขาจะไม่เห็นเพียงประเทศที่มีรอยยิ้ม แต่จะเห็นประเทศที่มีโล่แห่งสยาม พร้อมปกป้องทุกตารางนิ้วของแผ่นดิน นี่คือพลังของไทยยุคใหม่พลังที่เกิดจากความภูมิใจความมุ่งมั่นและเทคโนโลยีแห่งอนาคต Outro ภาษาโปรตุเกสของช่อง GearHub Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, inscreva-se no GearHub e ative o sininho para não perder as próximas análises sobre o poder militar global. Até o próximo vídeo. อยากให้ผมทำเวอร์ชั่นพากย์เสียงไทยแบบอ่านจบใน สิบ นาที หรือเวอร์ชั่นเขียนยาว เจ็ดพัน คำ ต่อไหมครับ ได้เลยครับ นี่คือสคริปต์ทั้งหมดที่แปลเป็นภาษาไทยเต็มรูปแบบสำหรับวิดีโอ YouTube ช่อง GearHub ความยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำพร้อมฮุก สามสิบ วินาทีแรกแบบเร็วเร้าใจเหมาะกับสไตล์วิดีโอข่าวทหารแนวพลัง ฮุกเร็ว สามสิบ วินาทีแรก คุณเคยคิดไหมว่า ประเทศไทยที่หลายคนมองว่าเป็นประเทศสงบ รอยยิ้มและอาหารอร่อยกำลังกลายเป็น มหาอำนาจทางขีปนาวุธ แห่งใหม่ของเอเชีย ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ไทยเปิดตัวขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่โลกทั้งโลกต้องตะลึง มันเร็วกว่าเดิมรุนแรงกว่าเดิมและแม่นยำจนระบบป้องกันของศัตรูแทบตามไม่ทัน เพราะนี่ไม่ใช่แค่เครื่องมือสงคราม แต่มันคือเกราะแห่งสยามที่จะเปลี่ยนสมดุลทางทหารของภูมิภาคตลอดไป Intro ช่อง GearHub โปรตุเกสบราซิล Seja bem-vindo ao GearHub. Aqui exploramos o poder e tecnologia e os segredos das máquinas militares mais avançadas do mundo. Prepare-se para descobrir e focar por trás das inovações que